โอ้ยนาท่อน ดูดิวิวอะแสงเย็นตรงนี้ สวยมาก ทำไมกูชอบอะไรที่มันลำบากลำบาก ถูกจริต แต่สำหรับคนที่ที่ชอบอะไรแบบนี้ ก็ ให้ผม เครื่องเท่าไหร่ครับพี่
เครื่องห้าบาท
มันไม่เชิงห้วยอ่ะ ห้วยอ่ะมันน่าจะอยู่ข้างล่าง
ดูครับ ดูบรรยากาศครับ เดิน
ลองแล้วจะรักนาท่อน นาท่อนแคมป์วิว เจ๋ง ร้านเนี้ย เช็คอินซะหน่อย ชอบอ่ะ แล้ว
เดี๋ยวสด
ขอโทษทีครับ
ไปพี่
โอ้
ยังไม่ได้
ผมจะเลยแล้วเมื่อกี้
ยังไม่ได้นี่เลยเติมลมเลย ผมผมไม่ได้ทำอะไรผมอย่างรีบเลย ที่จับโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่ได้อะไรเลย อยู่ในกระเป๋าหมดเลยดิ
ไปเช็คลมก่อน ฝนลงเม็ดด้วย
รถยังรออ่ะ
พี่กิน เดี๋ยวให้เราขี่ข้างบน กินกาแฟกินอะไรก่อนนะ ไม่พี่ไม่กินกาแฟ ไม่รู้มีดนตรีเล่นให้ฟังหรือเปล่านะพวกไออาจินไม่รู้มาหรือเปล่า ที่ไหนมาทอดไหนนะ ใช่เขาขาประจำที่นั่นเลยเขาเล่นสไตล์นั้นแหละสไตล์พวกเทียนไขอะไรพวกนี้แหละ อ๋อ นี่เหมือนเขาก็มาเที่ยวเนี่ยนะแล้วก็ ใช่ใช่เขารู้จักกับข้างบน แล้วเราก็ไปรู้จักเขาอีกทีนึง
รู้จักกันนะท่อน
เขาให้หมอนไอ้เจ๊ไฮเรามาใบหนึ่ง ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้อาจินน่ะ
ที่เช็คลมอ่ะ
ไม่เป็นไรเนี่ยเราไปได้เลย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับ Keep Going นะครับ อี พี ที่เจ็ดนะครับ ทริปนี้เราจะขึ้นไปลุยเหนือสุดแดนอีสานเลยนะครับ ด่านซ้ายเมืองเลยนะครับ ไปดู วัฒนธรรมผีตาโขนครับผมว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับทริปนี้แล้วก็เดี๋ยวจะหาสถานที่แคมปิ้งกันสองคืนนะครับ มีที่ไหนน่าสนใจบ้างสำหรับทริปนี้เดี๋ยวเราไปเร็วๆกันนะต้นคลิปนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่คืนแรกของเราเลยว่าเราจะไปนอนกันที่ไหนนะครับผมไปะออกเดินทางกันต่อเลย หลายๆคนคงรู้จักกันดีนะครับ โดยเฉพาะชาวสองล้อเนี่ยกับงานผีตาโขนเนี่ยได้เจอกันแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ รถเก่ารถใหม่รถคลาสสิกทุกสายทานของสองล้อเนี่ยเจอกันที่งานนี้แน่นอนครับ มาแนะนำเพื่อนร่วมทริปของเราทริปนี้ก่อนนะครับ นี่คือพี่ต้นครับ คนที่จะแนะนำสถานที่แคมปิ้งคืนแรกของเราในทริปนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าสถานที่ที่พี่ต้นแนะนำมาเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับ นาท่อนแคมป์วิวครับ ภาพที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นภาพ จากมุมกล้องติดหมวกของพี่ต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมที่ มันดูเรียวๆดีนะ แต่จะวอกแวกวอกแวกหน่อย มันก็จะเรียวๆ adventure ลุยๆนิดนึง หรือเปล่า ไม่รู้ ลองดู ไปะใกล้ถึงแล้ว ไปดูนาท่อนกันดีกว่า โอ้ยนาท่อน
โหถ้ามาจังหวะโดนฝนหน่อยนะละอองฝนหน่อย
เนี่ย
ถ้าฝนลงอ่ะหมอกวิ่งตรงนี้เลยนะ
หัวยุ่งมาเลย สวัสดีครับ เข้าคลิปอย่างเป็นทางการนะครับ Keep Going อี พี เจ็ด เราจะลุยผีตาโขนนี่ต้นเพื่อนร่วมทางทริปนี้ครับกับสถานที่แห่งนี้เขาเองแนะนำมาครับนาท่อน
ดูครับดูบรรยากาศครับ เชิญชม
โอ้สุดยอด
ให้เต็มที่ อาจจะไม่เท่าสายตาสายตาเนื้อสักเท่าไหร่
ก็ มันมันต้องเห็นด้วยตาตัวเองนะพี่นะ
ใช่มันต้องเห็นด้วยตาเนื้อมันถึงจะบอกว้าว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 
ว้าวนี้ของพี่ต้นมันดูมีความสุขมากเลยครับซึ่งผมเนี่ยเข้าใจได้ดีเลยเพราะว่าเวลาที่เราชอบสถานที่ไหนแล้วเราได้พาใครไปด้วยเนี่ยแล้วเขากลับชอบสถานที่นั้นของเราที่เราแนะนำไปอ่ะมันมันได้ feel นี้เลย feel แบบนี้แหละที่พี่ต้นเป็นอยู่ตอนนี้แหละ คือออกเดินทางตั้งแต่หกโมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ย
สี่โมง
สี่โมง
ตอนนี้สี่โมงตรง
แวะไปเรื่อยอะไรฝนตกปล่อยๆตลอดทางเหมือนกัน ก็ ขอเริ่มทริปนี้ที่นี่แล้วกันนาท่อนแคมปิ้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลุยผีตาโขนเดี๋ยวดูก่อนว่าคืนนี้ สรุปกันก่อนว่ายังไงไป ผีตาโขน แล้วก็จะไปไหนกันต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวไปแถวแถวภูเรือ
กางเต็นท์ฮะ
ไปนอนแถวนู้นเดี๋ยวสรุปว่าไปที่ไหน ดูดิวิวอะ ชอบอะแล้วทางขึ้นสมบูรณ์สุนมันเดี๋ยวเอาเอาคลิปจาก กล้องหมวกพี่ต้นใส่ให้ดูนู่นนู่นนู่น กำลังทำข้างบนอยู่นะเดี๋ยวมันต้องมีต่อข้างบนอีก
อ่ะบอบอไม่ข้างในเฉยใช่ป่ะโอเค
เจ๋ง ไปเดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อนดีกว่าสรุปว่าคลิปเส้นทางขึ้นนาท่อนนะครับที่ว่าจะเอาจากกล้องติดหมวกของพี่ต้นเนี่ยก็คือได้แค่ที่ผมใส่ไปเมื่อต้นคลิปนี้นะครับเพราะว่าพอขึ้นมาครึ่งทางอยู่ดีๆทำไมกล้องก็เลิกบันทึกไปซะงั้นก็ไม่รู้นะครับแต่เส้นทางไม่ยากครับก็ นิดๆหน่อยๆ adventure นิดนึงนิดนึง และนอกจากพี่ต้นแล้วนะครับที่มาร่วมทริปกับเราทริปนี้เราก็ยังมีเจ้าแต้มกับต้นข้าวนะครับหนุ่นที่อยู่ตรงเต็นท์ เค ทู กระโจมอินเดียนสีดำๆนั่นนะครับ มาร่วมทริปกับเราด้วยนะครับทริปนี้ก็นัดมาเจอกันที่นี่เลยเพราะเขาออกเดินทางมาก่อนล่วงหน้าเรา ตามมานะ
บนนี้สองร้อยห้าสิบ บนนู้นไม่ไหวได้ห้าเต็นท์เต็นท์ละพัน เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนนู้น
ไหนซุ้มนู้นนะ
เดี๋ยว บนนู้นแม่งมีของเฟี้ยวอยู่ข้างบน ตรงเนี้ยมันมีทาง
มีของเฟี้ยวคือ
ก็ น้ำตรงน้ำตก
ใช่เหรอ
เออ จริง เรื่องจริงไปไหนนู่นเดี๋ยวไปฝั่งนู้น
เอาไป หลังจากกางเต็นท์ตั้งแคมป์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ต้นก็ชวนเราขึ้นมาขี่รถเล่นนะครับผมและไองานอย่างนี้เราก็ไม่ยอมซะด้วยของชอบ ก็ออกมาขี่รถเล่นกันครับนี่ขึ้นมาลานที่สอง วิวที่ลานที่สองนี่โอเคอยู่นะสวยเลยแหละ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยพี่ต้นจะพาขึ้นไปดูลานที่สาม ลานนั้นอะ จริงๆอะเขาบอกว่ากางได้ห้าเต็นท์ ห้าหลังที่พี่ต้นแจ้งเมื่อกี้นะแต่ว่าพอขึ้นไปจริงๆแล้วอะ ได้หลายหลังอยู่นะแต่ว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวไป ดูกันข้างบนดีกว่า ให้ภาพมันอธิบายไปเลย ผมไม่อยากพูดเยอะละไป footage ตรงนี้ผมจะไม่ตัดเลยแล้วกันนะครับอ่าผมเริ่มจากตรงแยกอะครับที่มันจะเลี้ยวเข้าลานหนึ่งกับลานสองอะ เราเลี้ยวซ้ายมานะครับจะเข้าไปทางลานสาม ที่จะไม่ตัดเนี่ยก็คืออยากจะให้เห็นเส้นทางแล้วก็ระยะทางว่ามันไม่ได้ไกลขนาดนั้นลองมาขี่รถเล่นกันได้ถ้า ดูเส้นทางนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาไหวก็ลุยครับผม Enjoy
It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it.
And make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time.
เมื่อกี้เขาไปทางไหนกันครับ เมื่อกี้เขาไปทางไหนกันมอไซค์ หาไม่เจอแล้ว ครับผม หาไม่เจอ <laughs> ใส่กล้องอยู่ไม่รอเลย <laughs> ของกล้องอยู่
เอาแล้วพี่คันไม่เห็นมาเลย
ของกล้องอยู่ ถูก
แต่เมื่อกี้ผมเห็นเลย
ถูกจริต
ว่าจะล้มมาเด่นนู้นอ่ะ
ถูกจริต ถูกจริต
จะล้มต้องระวังหน่อยนะออโต้แม่งนะ
แล้วก็
แค่จะล้มไงเมื่อกี้ผมเห็นชนหินควัน
ใช่
สะดุ้งเลยควันอ่ะ
ใช่เมื่อเช้า
ไอ้ขาตั้งอ่ะ
หัวยุ่งหน่อยนะ ไม้ก็ไม่ได้เอาขึ้นมาด้วยไม้เซลฟี่ ขับรถขึ้นมาเล่น นาท่อนแคมปิ้ง ไอ้ที่เราอยู่อ่ะ ตรงนู้นเลย แล้วก็ขับรถขึ้นมาเขามีลานข้างบนอีก ซึ่งเงียบมากดู พี่เขากางอยู่หลังเดียวเนี่ย
ซื้อเบียร์มาด้วย พี่ฝากซื้อเบียร์ด้วยบอกดิ เอามาเอามาห้ากระป๋อง
ให้ผมเอาขึ้นมาส่งอีกรอบใช่ไหมพี่
พี่จะเลี้ยงด้วยไงซื้อห้ากระป๋องเลี้ยงห้ากระป๋อง
แสงเย็นตรงนี้ สวยมาก ย่ายาวไปหน่อย แต่ตรงนี้สวยแล้วก็ดู private อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ลานของนาท่อนแหละ เป็นลานที่สามนะครับ ก็คือวิวจากข้างบน ลานสูงสุดของเขาแหละ ที่เราอยู่กัน ลานที่เรานอนกัน นู่น แถวนู้น ตรงนู้น คือลานที่เรานอนกัน แล้วก็ผมกางเต็นท์เสร็จอะไรเสร็จ กะว่าจะสรุปเรื่องราววันนี้แหละ แต่ว่าก็ยังไม่ได้สรุปเลย ขึ้นพี่ชวนขึ้นมาขับรถเล่น ขึ้นมาลานข้างบนก่อน ซึ่งเคลานนี้แม่ง private มาก แล้วก็ดูวิวข้างหลังผมดิ นะ มันอยู่สูงกว่าเขา แล้วโคตร private เดี๋ยวดู พี่เขากางอยู่หลังเดียว โดดเดี่ยว ผมบอก private พี่เขาบอกพี่เขาเหงา ให้ซื้อเบียร์ขึ้นมาส่งเขาด้วย นาท่อนเป็นอีกที่หนึ่งที่ผมโคตรโอเคเลย แล้วก็ถือโอกาสสรุปวันนี้เลยกัน ตั้งแต่เช้ามามันไม่ได้ถ่ายหรือว่าลงรายละเอียดอะไรเยอะแยะที่ผมมาเริ่มต้นกันที่นาท่อนเลยก็ทั้งฝนตกทั้งอะไรออกมาตั้งแต่หกโมง แล้วก็ก็ไหลมาเรื่อยๆแหละ ตากฝนบ้างอะไรบ้าง หาข้าวกินมาถึงนี่ก็สี่โมงแล้ว สี่โมงก็กางเต็นท์อะไรเสร็จก็เนี่ยโผล่ขึ้นมานี่ แล้วก็เดี๋ยวบรรยากาศแล้วพรุ่งนี้เราไปลุยผีตาโขนกันดูว่ามันเป็นยังไง แต่ตรงนี้ เอาตรงๆหญ้าสูงหน่อยนะ หญ้าสูง อาจจะไม่ค่อยมีคนขึ้นมานั่นแหละ แต่สำหรับคนที่ที่ชอบอะไรแบบนี้ลองดู เจ๋ง ร้านเนี้ย ทริปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ต้นนะครับ ที่พาเรามาเจอสถานที่ดีๆแบบนี้นะครับ ที่นาท่อนแคมป์วิวนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ นาท่อนแคมป์วิว ผมพูดนาท่อนแคมปิ้งในคลิปไปหลายรอบมากเลย ที่นี่คือนาท่อนแคมป์วิวครับผม ที่นาแห้วจังหวัดเลยครับ ขอบคุณครับพี่ต้น ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่แคมป์กันดีกว่าครับ กลับไปกินข้าวพักผ่อนนะครับผม เดี๋ยวเราต้องเก็บแรงไปลุยผีตาโขนกันต่อพรุ่งนี้ครับ
เฮ้ยมีน้ำอุ่นด้วย เตาแก๊สมาตั้งอะไรเห็นไหม
ใช่
เผาพร้อมเผา
ขนมมาบอม ไฟกูไม่รู้กูไม่รู้
บนถนนหนทางสุขเคย
ห้าทุ่มกูจะไปนอนแล้วกูไม่ไหวแล้ว
เอ้ย
มึงอย่ามาเฮ้ยอย่ามา อย่ามาแต่เช้ากูไม่ไหว
เอ็งจะไปนอนได้ไง เอ็งต้องไปเฝ้าข้าก่อน
ไม่เฝ้าหรอกแม่ปองกัดตายเลยไอ้เหี้ย
หกโมงตรง กับบรรยากาศด้านนอก เห็นชัดไหม เดี๋ยวตื่นไปดู ไป บรรยากาศหน้าเต็นท์ บรรยากาศตอนเช้าหกโมงครับ แสงยังไม่มาเท่าไหร่ สภาพทาร์ปถือลมแรงเมื่อคืนทาร์ปก็คือทั้งคืนเลย เดี๋ยวมาเดินดูรอบๆกัน เป็นลานด้านบนนะครับ เป็นชั้นชั้นชั้น อย่างนี้หน่อย แล้วจะมีระเบียงตรงโน้นที่ขึ้นไปถ่ายรูปกัน ก็เดินวนๆอยู่เห็นคนเดินขึ้นไป วนๆกัน เรื่อยๆอยู่เช้าเป็นยังไม่รู้ยังไม่ได้เดินขึ้นไปเลยเดี๋ยวลองเดินดู ที่เรานอนกันก็คือชั้นล่าง ลานที่หนึ่งชั้นล่างสุดเลยนะ นี่ จะมีกี่ชั้นนะหนึ่งสองสาม สี่ สี่ห้าชั้น เดี๋ยวเดินมาดูลานข้างบนเป็นยังไง นี่มุมต้นมะขามนี่ใกล้ห้องน้ำอยู่ มุมนี้ถือว่าดีเหมือนกัน ห้องน้ำ ตรงนี้สี่ห้อง เข้าเมื่อคืนถือโอเคน้ำแรง แรงใช้ได้อาบแล้วไม่ทรมาน ตรงนี้เมื่อคืนน่าจะเลิกกันดึกอยู่เหมือนกัน เป็นร้านค้าจุดสวัสดิการอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลย มีชาร์จแบตชาร์จไฟตรงนี้นะครับเครื่องเท่าไหร่ครับพี่ชาร์จตรงนี้
เครื่องไหน เอ่อเครื่องห้าบาท
อ๋อโอเคครับ
แต่แล้วแต่จะช่วยนะ
อ๋อได้ได้ เดี๋ยวจะมาชาร์จฝากชาร์จ power bank ซะหน่อย บรรยากาศนั่งดื่มตรงนี้เมื่อคืนอบอุ่นนะผมเดินมาอยู่เหมือนกันตอนมาซื้อของ ดูอบอุ่นมาก วิวฝั่งนี้ก็ดีนะมันรับอะเขียวเขียวฝั่งนู้น วิวฝั่งนี้รับ รับธรรมชาติมากกว่าฝั่งผมมันจะมีเขา ลูกนู้นที่ยังไม่เขียว เมื่อวานเห็น เดินมาฝั่งนี้มันจะมีห้องน้ำอีกอีกชุดหนึ่ง เพราะวันนี้ไม่ไม่ใช่แล้วไม่น่าใช่แล้วน่าจะ บ้านของใครดูแลเขาเขียนบุคคลภายนอกห้ามเข้า บ้านไดโนเสาร์สามตัวน่าจะบ้านเจ้าของร้านหรือเปล่า ไม่แน่ใจตอนแรกคิดว่าห้องน้ำ ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้มีพี่เข้ามากางอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นบันไดขึ้นนะครับ รับวิวถ่ายรูปตรงนี้ ก็สวยอีกมุมหนึ่ง มาลองมาลองสักครั้งหนึ่ง มาลองแล้วจะรักนาท่อนเอ๊ะ เขาบอกว่าต้นไม้หัวใจ หัวใจไหมเราก็เพิ่งสังเกตนะเนี่ย เออต้นมะขาม ไปดูมุมท็อปกันดีกว่า นาท่อนแคมป์วิวสอง เอ๊ะ ทำไมตรงนี้เขียนว่าสองมันลานหนึ่งไม่ใช่หรอ หรือเราเข้าใจอะไรผิด ก็แอบงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ป้ายจุดชมวิวเนี่ย ตรงมุม top เนี่ยเขาเขียนว่านาท่อนแคมป์วิวสอง แล้วก็ลืมลงไปถามเจ้าของสถานที่ด้วย เลยไม่ได้คำตอบเลย เราก็ขี้สงสัย สงสัยเยอะไปแล้วนะ ที่นาท่อนแคมป์วิวเนี่ย โดยรวมเนี่ยผมโอเคมากเลยนะครับ ก็อย่างที่ได้เห็นกันไปในคลิปนะครับว่าผมรู้สึกประทับใจกับที่นี่มากแค่ไหนนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ ลมค่อนข้างแรงนะ ยังไงถ้าจะมาลงสมอกันก็ขอ อยากให้เป็นตัวใหญ่ๆหน่อย อย่างเมื่อคืนเนี่ย tarp สะบัดทั้งคืนเลย แล้วก็เช้าขึ้นมามีสมอถอนตัวหนึ่งด้วย ซึ่งเป็นไอ้สมอตัวเล็กๆอะครับ มันจะถอน ก็ให้ใช้ตัวใหญ่ประมาณนึง ตัวกลางกับตัวใหญ่ไปเลย จะดีครับผม สำหรับกิจกรรมตอนเช้านี้นะครับ เราก็มีออกไปขี่รถเล่นกันอีกรอบนะครับ กลับขึ้นไปที่ลานสามไปเอาบรรยากาศตอนเช้า ที่ลานสามกันอีกรอบหนึ่งก็เก็บ footage มาแหละ แต่คงไม่ตัดลงนะนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะจะเบื่อซะก่อน เอะอะอะไรก็ขี่แต่มอเตอร์ไซค์ขี่แต่มอเตอร์ไซค์กันอย่างเดียวเลยนะครับผมนอกเหนือจากลานสามแล้วเนี่ยผมก็ไปขี่เลาะ ตามเทือกเขาเนี่ยตาม สวนของชาวบ้านเนี่ยครับ เพื่อไปหาลำห้วยหรือน้ำตกอะไรเนี่ยที่เขาว่ามีกันเนี่ย ซึ่งก็ไปแล้วก็งงๆเจออยู่ห้วยหนึ่งที่น้ำมันแห้งก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงห้วยนี้หรือเปล่านะครับ ก็ก็เลยกลับกันดีกว่า เพราะว่าค่อนข้างกังวลเรื่องเวลาด้วย เพราะเดี๋ยวเราต้องไปลุยผีตาโขนกันต่อ ขึ้นไปก็ไม่มีห้วยอะไรหรอกพี่ เพราะน้ำมันไม่มี ทั้งทั้งที่หน้าฝนนะมันน่าจะเป็นแค่ เป็นแค่ มันไม่เชิงห้วยอ่ะ มันเป็นทางน้ำไหลเวลาฝนตกเฉยๆอ่ะ ไหลลงจากที่สูงลงที่ต่ำอ่ะ ห้วยอ่ะมันน่าจะอยู่ข้างล่าง พี่ต้น ห้วยอ่ะมันน่าจะอยู่ที่ข้างล่าง อันเนี้ยเป็นเหมือนแค่ทางน้ำ อ่ะใช่เขาลูก
ขึ้นไปต้นห้วย
เขาลูกเนี่ยก็คือถ้าฝนตกเนี่ยน้ำจะไหลลงทางนี้ แล้วก็ไหลลงห้วยไปทางนู้น
เนี่ยไหลลงเนี่ยห้วยออกนู่น
ใช่ใช่
ตีนห้วยน่าอยู่หลังเขานี้
ใช่
ที่เรากำลังจะลงไปดังตรงไร่นั้นเห็นปะ
ใช่ใช่
อันนี้เรากำลังขึ้นไป บนห้วย
อืม เรียบร้อยแล้วกับกิจกรรมยามเช้า จะได้ตื่นตัวสำหรับวันนี้ ดีอ่ะ ชอบ ทำไมกูชอบอะไรที่มันลำบากลำบากอย่างนี้วะ เออ นะ
เดี๋ยวเราถูกรางวัลที่หนึ่งจะมันเข้าป่าไปเลย
สาธุอืม
ปีหนึ่งเออ เอาไปล้านหนึ่งอีกห้าล้านเก็บไว้ก่อน
พอไหมเข้าป่าแล้ว
ล้านหนึ่งหมดล้านหนึ่งค่อยโทรมา
พอ ผมมีโปรเจกต์อยู่
ไม่เชื่อหรอก
เดี๋ยวเนี่ยเสร็จแล้วกิจกรรมยามเช้า ก็ เดี๋ยวเก็บเต็นท์กัน
เมื่อเช้ายำไปแล้ว
เก็บเต็นท์อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนกลับ เช็คอินซะหน่อย ระหว่างตัดเนี่ยผมมีความลังเลใจอยู่พอสมควรเลยนะครับว่าจะตัดคลิปเนี้ยทั้งหมดให้เป็นคลิปเดียวเลยหรือว่าจะแยกเป็นสองคลิป แล้วตอนนี้ผมสรุปได้แล้วว่าผมอยากจะแยกนาท่อนเนี่ย ไปเลยหนึ่งคลิป นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปถัดไปนะครับ เจ็ดจุดสอง ไปตะลุยผีตาโขนแล้วก็ไปนอนกันที่ไฮตากครับผมสำหรับคลิปนี้ เราเช็คอินที่นี่แล้วครับนาท่อนประทับใจมากแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปถัดไปต่อจากนี้นะครับผีตาโขนแล้วก็ไปที่ไฮตากครับผม เจอกันครับ